สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจของ Bravo Trade Academy ทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เช้านี้เนี่ยขออัปเดตให้พวกเราเป็นคลิปไปก่อนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดแชร์นะคะ กดหัวใจรัวๆ กดแชร์นะคลิปนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆของเราจะได้มาอัปเดตจุดเข้าเหมือนที่เราได้นะคะ ถ้าหากว่าเราได้แล้ว เราต้องแบ่งปันให้เพื่อนได้เห็นไปด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นแล้วเก็บไว้คนเดียวนะคะ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราอยากจะได้กำไรนะคะ ที่งดงามเนี่ย เราก็ต้องแบ่งปันแล้วก็ส่งสิ่งดีๆนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ใครจะ ที พี ไปด้วยกันนะคะ ใครจะเก็บกำไรไปด้วยกันเนี่ย กดแชร์เดี๋ยวนี้เลยนะคะ กดแชร์เดี๋ยวนี้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับการกดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ขอให้พวกเรานะคะ ได้รับผลลัพธ์นะคะ ที่ดีเหมือนที่เราต้องการให้เกิดขึ้นนะคะ เราอยากให้อะไรปรากฏ อยากให้อะไรเกิดขึ้นนะคะ ขออวยพรให้เกิดขึ้นกับพวกเราทุกๆคนที่ตอนนี้ได้กดแบ่งปันกดแชร์ให้เพื่อนๆแล้วนะคะสำหรับภาพที่พวกเราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นภาพจุดเข้าเทรดนะคะ ถ้าหากว่าราคามานะคะ ถ้าหากว่าราคามาเนี่ยก็สามารถที่จะเทรด sell ได้นะคะ แล้วก็ข้างล่างถ้าราคาลงไปก็สามารถที่จะเทรด buy ได้นะคะ มาอัปเดตจากเมื่อคืนนี้ที่เราเรียนกันไป ยังจำได้ไหมคะ ใครจำได้บ้างว่าเมื่อคืนเราเรียนอะไรกันไปคะ ถ้าหากว่าจำได้กดหนึ่งให้หน่อยนะคะถ้าหากว่าใครจำได้กดหนึ่งให้หน่อยนะ กดหนึ่งให้หน่อยเต้จะได้รู้นะคะ ว่ามีใครบ้างที่เป็นคนเก่าที่ดูจากเมื่อคืนมานะคะ เพื่อที่จะได้รู้ผลลัพธ์นะคะ ของคนที่ติดตามจากบทเรียนที่เต้สอนเมื่อคืนเรื่องของการ run trend นะคะทำให้เราได้กรอบสีเขียวนี้มานะคะ ซึ่งกรอบสีเขียวนี้มาจากไหน ก็มาจากสี่ชั่วโมงนะคะ ที่เราคุยกันเมื่อคืนนี้นะคะ มาจากสี่ชั่วโมงที่เราคุยกันเมื่อคืนนี้ก็คือ ราคาเนี่ยสร้างรูปแบบนะคะทำ high สูงกว่า high ก่อนหน้าได้ใช่ไหมคะ เราก็เลยมาคุยกัน เอ๊ะ ตอนนี้มันยังขาดอะไรนะ อ๋อ มันยังขาด low ใช่ไหมคะ มันยังขาด low ที่ราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะลงมาทำ low นะคะ แล้วก็ยก low ที่สูงขึ้นเพื่อกลับตัวขึ้นไปนั่นเองนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ยังขาดอยู่นะคะ ก็เลยให้เป็น demand zone ตรงนี้นะคะ ที่ราคามีโอกาสลงมา test โอเคนะใครเข้าใจตรงนี้แล้วนะคะ ประเด็นนี้ที่กำลังพูดอยู่กดสองให้หน่อยนะคะ ใครเข้าใจประเด็นนี้กดสองให้หน่อยค่ะ ทีนี้นะคะในส่วนของจุดที่บอกว่า sell เนี่ยมาจากไหนนะ จุดที่บอกว่า sell นี้นะคะ ก็มาจากถ้าหากราคานะคะ ไม่ปรับตัวลงมาเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้มันเป็นลักษณะแบบนี้อยู่ใช่ไหมคะ ถ้าหากราคาเนี่ยทำ high สูงกว่า high ก่อนหน้าได้นะคะ ราคาจะเข้า supply zone ของสี่ชั่วโมงที่เราตีกันเอาไว้ ซึ่งราคายังไม่เข้านะตอนนี้ราคานะคะกำลังจะเข้า supply zone หากว่าราคาขึ้นมาถึงนะคะ เราจะ sell นะคะที่ หนึ่งเจ็ดหกสอง วันนี้วันศุกร์นะคะ วันนี้วันศุกร์นะ มีโอกาสที่รายใหญ่นะคะ จะปิดทำกำไรนะคะ ปิดทำกำไรแท่ง week สำหรับ week นี้นะคะ ให้กับ ลูกค้าของเขานะคะ เหมือนอย่างเช่นเต้ยเองนะคะ เต้ยก็เป็นรายใหญ่ เต้ยก็กำลังรอปิดทำกำไรให้กับลูกค้าของเต้ยเหมือนกันนะคะ ถ้าราคาปรับตัวขึ้นมานะคะ ถ้าราคาปรับตัวขึ้นมา เราจะมา sell นะคะ ที่กรอบ หนึ่งเจ็ดหกสอง นะคะ ตามภาพนี้นะ ทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะ ใครเข้าใจแผนนี้กดสามให้หน่อยนะคะ ถ้าหากว่าเข้าใจแผนนี้กดสาม แล้วก็กดแชร์ด้วย ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้แชร์รีบแชร์เลยนะคะ นะคะ มีโอกาสที่ราคาจะขึ้น แล้วก็ลงมาแบบนี้ถ้าหากราคาขึ้นไปก่อนนะคะ แล้วก็ปรับตัวลงมานะคะ แล้วก็ปรับตัวลงมานะคะ ตรงจุดนี้เนี่ย ตรงจุดนี้นะคะ เราอาจจะสงสัยว่ายังสามารถ buy ได้ไหมนะคะ จุดนี้ถ้าราคาลงมาสัมผัสแรกเราสามารถ buy ได้นะคะ แต่ราคาอาจจะเด้งน้อย โอเคนะ อาจจะเด้งน้อยนะคะ ทีนี้ อ่า ในกรณีที่ถ้าราคาลงมาล่ะ ตอนนี้ถ้าราคาลงมาล่ะคะ ถ้าลงมา อ่า เราก็ buy ขึ้นไปนะคะ ถ้าเรา buy ขึ้นมานะคะ ถ้าจากแผนที่เราเอ่อคุยกันเรื่อง run trend แบบเมื่อคืนนะคะ ทุกคนก็อาจจะคิดว่า อ่า ถ้าหากว่าเรากาง Fibo เนี่ย หมายความว่าราคานะคะ ต้องทะลุ supply นี้สิ ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ มันต้องทะลุ supply นี้แน่ๆเลย แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าราคาเนี่ยจะมากลับตัวที่ตรงไหนนะคะ ถ้าหากราคามากลับตัวให้เราเห็นเนี่ย เราถึงจะรู้นะคะว่าราคาเนี่ยจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนนะคะ โอเคไหม เราถึงจะรู้นะคะ ดังนั้นนะคะ กรอบ supply นี้นะคะ ก็อาจจะเอาไม่อยู่นะคะ ถ้าราคาลงมาก่อนนะคะ เราก็จะ buy ขึ้นไปนะคะ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ย ตอนแรกที่เรามองว่าอยากจะ sell นะคะ ราคาอาจจะเด้ง อาจจะย่อน้อยก็ได้ อาจจะเป็นภาพนี้นะคะ ลงมาปุ๊บขึ้นไปย่อน้อยแล้วก็ขึ้นต่อแบบนี้นะคะ ใครเข้าใจประเด็นนี้กดสี่ให้หน่อยค่ะ ถ้าหากว่าใครเข้าใจแล้วกดสี่นะคะ อ่า อาจจะไวหน่อยนะคะ อาจจะไวหน่อยนะคะ วันนี้ดีใจมากนะคะ นัดบริษัทขายหมอนนะคะ <laughs> เข้ามาถึงบ้านแล้วนะคะ มาบริการถึงบ้านเลยนะคะ โอ้แบบอาการปวดคอที่ที่วันก่อนได้พูดพูดไปนะคะ วันนี้เนี่ยหมอนนะคะมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้องรีบไปทดลองนอนนะคะ <laughs> รอเวลานี้นะคะโหแบบนัดไว้นะ ก็จะได้หมอนใหม่แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะช่วยทำให้อาการปวดคอที่ที่มีอยู่เนี่ย มันดีขึ้นไหมนะคะ อาจจะมาจากนั่งอะไรนะเขาเรียกเป็นออฟฟิศซินโดรมก็ได้เนาะ โอเคนะคะ ในส่วนของราคาปัจจุบันนะคะ ก็จะมีประเด็นจากที่เมื่อคืนเนี่ยเราคุยกันก็คืออ่ะถ้าอย่างเงี้ยราคาเนี่ยอาจจะ อาจจะเป็นจุดที่ยก low ขึ้นไปก็ได้ใช่ไหมคะ อาจจะเป็นจุดที่ยก low ขึ้นไปก็ได้ทำไมตรงจุดนี้ถึงให้ sell ละหนึ่งเจ็ดหกสองนะคะ โอเค มันมันเป็นจุดที่สามารถ sell ได้นะคะ ถ้าราคาเข้ามาในโซนนี้สัมผัสแรกนะคะเต้ยเลยให้เป็นหนึ่งเจ็ดหกสอง เอส แอล อยู่หกเจ็ดระยะห้าร้อยจุด ถ้าเราแพ้นะคะ ก็แพ้ตามแผนนั่นแหละนะคะ แพ้ตามแผนนะคะ ถามว่าเต้ย sell ไหมตรงนี้ เต้ยวาง sell limit ไว้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่มองว่าเนี่ยมีโอกาสนะคะ ที่ราคาจะปรับตัวลง ถ้าราคาขึ้นมานะคะ ถ้าจะขึ้นต่อราคาจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะ ปรับตัวลงมานะคะ ปรับตัวลงมานะคะ ย้ำยืนที่หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์นะคะ แล้วก็ขึ้นต่อ จะต้องเป็นแบบนี้นะคะ จะต้องเป็นแบบนี้นะ ถ้าราคาจะเป็นขาขึ้นแล้วก็ขึ้นต่อแล้วก็ยืนเหนือ supply ได้จริงๆนะคะ อันนี้เป็นมุมมองของเต้ยนะ ดังนั้นนะคะ ทีนี้เรามาในหนึ่งชั่วโมงกัน ถ้าหากว่าเราจำได้นะคะ เอ๊ะ หนึ่งชั่วโมงเนี่ยหน้าตามันคุ้นๆเหมือนที่ครูเต้ยสอนเมื่อคืนเลยนะคะเหมือนที่อาจารย์เต้ยบอกเลยนะคะเอ๊ะราคาเนี่ยมันทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้าแล้วแบบเนี้ยมันมีโอกาสไหมที่ราคานะคะอาจจะปรับตัวลงใช่ไหมคะจากตรงเนี้ยเฮ้ยทำ new low ได้แล้วเนี่ยมันมีโอกาสไหมนะที่มันจะเป็น คิว เอ็ม นะคะเออเป็นไปได้หรือเปล่านะลองคิดดูนะถ้าหากว่าเราคิดว่าเป็นไปได้ก็คือราคาอาจจะทำ high ที่ต่ำกว่า high ก่อนหน้านะคะ high นี้นะนะคะอาจจะทำ high ที่ต่ำกว่า high ก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็ปรับตัวลงมาหา demand นี้แล้วก็ค่อยปรับตัวขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมคะได้เชียร์ให้เป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าเช้านี้นะคะเปิดตัวมาเนี่ยไลฟ์ตั้งแต่ตีห้าก็คือบอกให้นักเรียน sell เลยนะคะที่กรอบนี้นะคะดังนั้นนะคะตอนนี้นะคะถ้าหากว่าใครจะ sell ตรงนี้สามารถ sell ได้เลยนะคะสามารถ sell ได้เลยเป็นจุด sell ที่เราสามารถ sell ได้นะคะถ้าหากว่าใครจะ sell ตอนนี้นะคะก็คือจะเป็นกรอบ sell นะหนึ่งเจ็ดห้าสี่ sell ได้เลยนะคะหนึ่งเจ็ดห้าสี่นะคะ อ่า โอเคหนึ่งเจ็ดห้าสี่นะคะแล้วก็ เอส แอล นะคะ เอส แอล จะอยู่ที่หนึ่งก็ให้เป็นหนึ่งเจ็ดห้า เก้านะคะให้เป็นหนึ่งเจ็ดห้าเก้านะคะ ทำไมให้ห้าเก้าล่ะนะคะให้ห้าเก้านี่แหละห้าเก้าเพราะว่าราคาเนี่ย ถ้าทะลุขึ้นไปนะคะคือ high ก่อนหน้าเขาคืออะไรหนึ่งเจ็ดห้าแปดใช่ไหมถ้าทะลุ high นี้ได้หมายความว่าไงคะหมายความว่าทำ new high ได้มันก็จะหลุดเทคนิคที่เราบอกว่าอะไรคะเฮ้ยทำ new low ได้ถ้าจะมันจะลงต่อก็คืออาจจะทำ high ที่ต่ำลงใช่ไหมก็คือควรจะลงไงถ้ามันไม่ลงถ้าทำ new high ชนะ high ก่อนหน้าได้หมายความว่าเทคนิคนี้ที่เราเข้าเทรด sell ที่หนึ่งเจ็ดห้าสี่ก็คือแพ้ไปดังนั้นนะคะเราก็เลยแบบให้มันปิดไปเป็นไม้ๆนะคะให้ปิดไปเป็นไม้ๆโอเคไหมดังนั้นถ้าหากราคาขึ้นมาที่โซนนี้เราก็มาเข้า sell ใหม่ไม้ใหม่ที่หนึ่งเจ็ดหกสองนะคะซึ่งแผนเนี้ยจะอยู่ที่หนึ่งเจ็ดหกเจ็ดดังนั้นถ้าหากว่าเราจะเทรด sell เราจะต้องแบ่งเป็นสองชีวิตนะคะชีวิตแรกก็คือหนึ่งเจ็ดห้าสี่นะคะคือ sell ขึ้นไปเลยนะถ้ามันขึ้นอีกก็ sell อีกนะคะจบคือหนึ่งเจ็ดห้าเก้าโอเคไหมอาจจะ sell ได้จนถึงเท่าไหร่หนึ่งเจ็ดห้าสี่ถึงหนึ่งเจ็ดห้าแปดอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งเจ็ดห้าแปดคือ high เดิมไงโอเคไหมคะเราอาจจะ sell จากหนึ่งเจ็ดห้าสี่จนถึงหนึ่งเจ็ดห้าแปดก็ได้ อ่ะถึงอ้าวไม่ใช่ เป็นงั้นไป sell หนึ่งเจ็ดห้าสี่ถึงหนึ่งเจ็ดห้าแปด อืม โอเคนะเสร็จแล้วทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำคืออะไรคะจำได้ไหมได้บอกพวกเราเสมอนะคะเราอย่ามากังวลอย่ามาเฝ้าพอร์ตโอเคไหมอย่ามากังวลอย่ามาเฝ้าพอร์ตนะคะสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เอาเวลาไปชิลๆซะนะคะไปนั่งชิลๆไปทำกิจกรรมอยู่กับครอบครัวนะคะแล้วก็ไปอยู่กับ ลูกนะคะ ไปเล่นกิจกรรมต่างๆที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ แล้วก็โฟกัสคิดถึงเฉพาะภาพที่เราต้องการให้เกิดขึ้นเท่านั้นนะคะ เราเต้ยเชื่อว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือภาพนี้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่พวกเราเข้ามาแล้วช่วยกดแชร์ช่วยแบ่งปันนะคะ ถ้าหากว่าเข้าใจแผนทั้งหมดนะคะ ถ้าหากว่าเข้าใจแผนทั้งหมดที่เต้ยเล่าให้พวกเราฟังตอนนี้ที่วางแผนให้พวกเราตอนนี้นะคะ ขอพวกเรากด แปด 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 มารัวๆหน่อยนะคะ จะได้ทราบจะได้เข้าใจว่าพวกเรานะคะทราบและก็ get แผนนี้นะคะ ทั้งสองชีวิตที่วางแผนไว้แล้วก็บวกบวกกับแผน buy ข้างล่างด้วยนะคะ ถ้า get ถ้าเข้าใจพิมพ์มาบอกหน่อยนะคะว่าเข้าใจโอเคไหมคะโอเคนะ วันนี้นะคะฝากไว้เป็นคลิปนี้ก่อนนะคะ ซึ่งเย็นนี้เต้ยมีสัมมนาพิเศษนะคะ มี live special นะคะ กับนักเรียนที่อยู่ในโปรเจกต์ สิบสี่ วันปั้นเทรดเดอร์นะคะ ก็คิดถึงพวกเรานะคะ ไม่อยากทิ้งพวกเรานะคะ ก็เลยมาให้แผน sell กับพวกเราในเช้านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากพวกเราช่วยกดแชร์ช่วยแบ่งปันให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้พวกเรารักและสนุกกับการเทรดนะคะ สวัสดีค่ะ